สวัสดีนะคะ ชาวราศีกรกฎนะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอความรักทุกสถานะของชาวราศีกรกฎนะคะ ประจำปักหลังสิงหานะตั้งแต่วันที่ สิบห้า นะคะ ถึง สามสิบเอ็ด สิงหานี้เนาะว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงนะคะ ช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะ หากคุณลัคนาราศีกรกฎและเป็นผู้ที่เกิดวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบสาม กรกฎาคมนะ ก็สามารถเข้ามารับชมนะคะ คลิปวิดีโอนี้กันได้เนาะมาดูการคนโสดนะคะชาวราศีกรกฎเนาะว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงนะ จะมีใครเข้ามาไหมหรือว่าจะยังโสดอยู่เหมือนเดิมเนาะมาดูการสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ คนโสดเนาะขอดูหน่อยค่ะ ว่าความรักของคุณเนี่ยจะเป็นยังไงเนาะไพ่ขึ้นไหนถ้วยจริงๆต้องบอกเลยว่าคุณค่อนข้าง happy นะกับความโสดของตัวเองนะคะ ค่อนข้างมีความสุขนะบอกเลยเนาะตรงนี้นะคะ ที่ขึ้นมานะคือไพ่ชาวราศีกรกฎอ่ะมีไพ่ราศีกุมขึ้นมาคือจริงๆคุณเป็นคนโสดที่มีความสุขนะ เพราะไพ่เป็น Knight ถ้วยกับ The Star คุณรู้สึกว่าความโสดนี้มันก็โอเคดีนะ คือคุณก็อยู่ได้นะคะ คุณได้ใช้ชีวิตในแบบที่คุณต้องการ ได้ทำอะไรในแบบที่คุณต้องทำนะคะ แล้วก็แถมมีเวลาส่วนตัวให้ตัวเองด้วยนะคะ บางคนชาวราศีกรกฎคนโสดอะค่อนข้างติสแบบเป็นคนละอิสระ เป็นคนที่เอ่อ introvert อะไรเงี้ย ไม่ค่อยชอบยุ่งวุ่นวายกับใครเยอะ อาจจะอยู่กับกลุ่มเพื่อน มีเพื่อนน้อยประมาณนี้ได้นะคะ ถามว่าเออปักนี้มีโอกาสมีคน จริงๆต้องบอกเลยคุณมีโอกาสมีคนเข้ามาแบบปุบปับกระทันหันนะคะ ในความสัมพันธ์เนาะ เออสำหรับคนโสดนะ พอดูหน่อยค่ะ ซึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยมีโอกาสเป็นธาตุไฟได้นะ เมษสิงห์ธนูนะคะนะไพ่ขึ้น Tower คนนี้นะคะ อาจจะเป็นม่ายบางคน บางคนเป็น แอล จี บี ที คิว นะ บางคนเป็นชาวราศีตุลนะคะ ที่ขึ้นมา บางคนอาจจะเป็นคนที่แบบเคยผ่านการแต่งงาน ผ่านการหย่าร้างมานะคะ ประมาณนี้เนาะที่ขึ้นมานะ ซึ่งคนคนนี้ต้องบอกเลยว่าตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่อบอุ่น เป็นคนที่น่ารัก บางคนอ่ะเป็นคนที่อาจจะมีความเหมือนกับคุณมากๆนะคะ หรือมีความต่างจากคุณมากๆก็ได้ แต่ว่ามันเข้ากันได้ดี แต่ว่าเห็นถึงสภาวะของความเป็นเพศเดียวกันกรณีถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ คือถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยมีโอกาสที่เขาก็จะเป็นผู้หญิงเหมือนกันนะคะด้วยไพ่ Strength ที่ขึ้นมาเนาะ ซึ่งจริงๆบอกเลยว่าแอนเปิดบ่อยเนาะ เออ บางทีพอมันมีไพ่พวกนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะเป็นลักษณะของคนที่เป็น แอล จี บี ที คิว แบบเป็นพวกเพศเดียวกันอะได้นะ ที่เข้ามาชอบเข้ามาสนใจนะคะ ตรงนี้เนาะ บางคนก็จะเป็นคนที่ทำงานแบบเป็นเอ่อข้าราชการงานบัญชีนะคะ ทนายความเนาะ งานเกี่ยวกับตุลาการนะคะ เป็นสถาปนิกนักออกแบบอะไรเงี้ยที่ต้องใช้ความละเอียดสูงๆประมาณนี้ได้เนาะ ซึ่งคนคนนี้เก่งมาก เป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นพยายามนะคะ เป็นคนที่ครอบครัวอบอุ่น เป็นคนที่น่ารักนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีรสนิยมดี คุณอาจจะเจอกับเขาเนี่ยผ่านการงานนะคะ หรือว่าอาจจะผ่านแบบการ ติดต่อสื่อสารกันนะคะผ่านครอบครัวก็ได้นะในบางคนนะคะซึ่งคนนี้เป็นลักษณะของคนที่อาจจะอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันกับคุณนั่นแหละนะคะที่เข้ามานะคะพูดคุยกับคุณน้องนี้ซึ่งบอกเลยว่าคนคนนี้เขาค่อนข้างแบบจริงจังมากนะคือเขาเข้ามาเนี่ย ชัดเจนว่าเขาชอบนะคะเขาสนใจแต่ว่ามันเป็นลักษณะของตัวคุณเองนะคะที่ อาจจะใช้ระยะเวลาเนาะคือคุณจะอยากรู้จักเขาก่อนอยากเป็นเพื่อนกับเขาก่อนยังไม่ได้อยากที่จะพัฒนาความสัมพันธ์เหมือนตัวคุณเองอ่ะพอโสดแล้วคุณแฮปปี้กับความโสดอ่ะเหมือนคุณก็อยากที่จะดูดูไปก่อน ประมาณนี้นะคะคุณไม่ได้คบแต่คุณก็ให้เขาเป็นเพื่อน คุยกันไปก่อนประมาณนี้นะคะได้เนาะไพ่ขึ้น chemistry เนาะคือคนคนนี้ที่เข้ามาจริงๆต้องบอกเลยตัวคุณเนี่ยอาจจะมีเคมีบางอย่างที่ตรงกันกับเขาอาจจะมี type เอ่อลักษณะนิสัยความชอบฟังเพลงนะคะนิสัยหรือว่าแบบเออการ เลือกสิ่งของบางอย่างที่มันเหมือนกันประมาณนี้เนาะก็ลองเปิดใจคุยดูนะคะถ้าคุณลองเปิดใจเนาะพูดคุยกับคนนี้จริงๆก็คุยได้นะคุยได้นะคะลองคุยไปก่อนนะสำหรับชาวราศี กรกฎนะคะคนโสดเนาะเราไปต่อการสำหรับคนคุยนะคะความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะชาวราศี กรกฎเนาะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนคุยนะคะในปักหลังนี้ จะเป็นยังไงไปดูกัน ขอดูหน่อยค่ะ ชาวราศี กรกฎเนาะคนคุยไม่ชัดเจนขอดูความรู้สึกของคุณที่มีให้กับ คนคุยนิดนึงในปักนี้ ไพ่ขึ้นสิบเหรียญ ไพ่ขึ้นหกเหรียญ โอ้โหเก้าเหรียญโอเค <laughs> เออ โอเค ต้องบอกเลยว่าจริงๆชาวราศีกรกฎคนคุยเนาะ <laughs> คือจริงๆคุณคุยกับคนนี้คุณก็คุยนะ ก็รู้สึกโอเคนะคะ มันมีความผูกพันบางคนรู้จักกันผ่านเรื่องการงาน การช่วยเหลือกันนะคะ หรือว่าอาจจะอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกันก็ได้เนาะ จริงๆต้องบอกชาวราศีกรกฎคนคุยไม่ชัดเจน คือคุณยังไม่รีบนะ ในเรื่องของความรักนะคะ บางคนอาจจะค่อนข้างโฟกัสในเรื่องของงาน ในเรื่องของเงินนะคะ ในเรื่องของการทำบุญก็ได้นะ ในเรื่องของครอบครัวหรือการหาเงินอะไรประมาณนี้ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ แต่ถามว่าคนนี้คุณมองเขายังไงเนาะ คือจริงๆคุณเห็น เอ่อ potential ของตัวเขาในบางเรื่องนะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินนะคะ ที่เห็นหรือว่าการช่วยเหลือกันได้ในบางเรื่องนะคะ ที่คุณรู้สึกว่าเออคบคนนี้หรือคุยกับคนนี้ไว้เนี่ยไม่เสียหาย เพราะว่าดูเขาเองเนี่ยก็ดูเป็นคนที่เอ่อมีคุณสมบัติบางอย่างที่แบบ ที่มันพอจะคบได้นะคะ ตรงนี้แต่ไพ่คุณนั้นขึ้นเก้าเหรียญนะ คือคุณก็ยังไม่ได้รีบแล้วคุณก็ก็ดูดูไปก่อนนะคะ ถ้ามีคนอื่นเข้ามาแล้วน่าสนใจ ก็โอเคในการที่จะไปคุยด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะเออที่ขึ้นมาส่วนตัวเขาเองเนี่ยต้องบอกเลยว่า คนนี้ที่คุณดิวด้วยเขาอาจจะเป็นชาวราศีมีนหรือราศีพฤษภก็ได้นะคือเขาเป็นคนเก่งเป็นคนฉลาดเป็นคนที่มีภูมิความรู้นะคะเป็นคนที่เข้าตามต่อออกตามประตูคือบางคนอ่ะเขาอาจจะมีศาสนานะคะหรือว่า อาจจะมีความเชื่อบางอย่างที่ต่างจากคุณเนาะมันก็เลยทำให้ตัวเขาเองเนี่ยมีความกังวลในเรื่องนี้นะคะเออระหว่างคุณและเขาว่าเออมันจะไปด้วยกันได้ไหมมันจะคบกันได้จริงๆไหมนะคะก็เลยทำให้เขายังคีปคุณไว้ในลักษณะของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนถามว่าเขาจริงจังกับคุณขนาดนั้นไหมไพ่ขึ้นเดอะฟูนะคือเขายังไม่รีบเหมือนกันนะคะพอเขาเห็นถึงความต่างของคุณในด้านของความเชื่อศาสนาบางอย่างหรือบางคนอาจจะเป็นด้านอายุก็ได้นะคะที่มันต่างกันน่ะมันเลยทำให้เขาก็โอเคก็ดูดูคุณไปก่อนเหมือนกันนะคะนะซึ่งในปักนี้เนาะความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะก็จะยังคุยคุยกันอยู่นะคือก็ยังแบบดูดูกันนะคะเพราะว่าพอมองไปถึงการที่จะเป็นความสัมพันธ์แบบจริงจังอะ มันเห็นถึงอุปสรรคบางอย่างนะคะแล้วมันเห็นถึงปัญหาบางอย่างนะคะก็เลยจะทำให้คุณกับเขาเนี่ยก็จะคุยคุยกันแบบนี้ไปก่อนดูดูกันไปก่อนนะคะยังไม่ได้มีการ up status ในลักษณะของความสัมพันธ์ที่ชัดเจนขึ้นเนาะไพ่ขึ้น passion จริงๆคุณทั้งคู่ค่อนข้างมีแรงดึงดูดต่อกันละกันนะคะในลักษณะของกายภาพนะคะคืออาจจะรูปร่างหน้าตาอะไรประมาณนี้ที่ยังดึงดูดกันนะคะแต่พอมันลึกๆลงไปในบางเรื่องเนี่ยมันอาจจะต้องปรับหรือว่าต้องพยายามนะคะซึ่งก็เป็นอุปสรรคพอสมควรเนาะตรงนี้นะคะแต่จริงๆอ่ะถ้าคุณทั้งคู่นะลองพยายามนะคะลองแก้ปัญหานะคะที่มันมีในความสัมพันธ์นี้เนาะเออจริงๆสามารถที่จะคบกันได้นะแบบจริงจังนะคะแต่ขึ้นอยู่กับคุณทั้งคู่ว่าจะพร้อมในการที่จะจริงจังมากน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองนะคะเพราะว่าจริงๆคุณก็เป็นเก้าเหรียญเขาเป็นเดอะฟูนะเออเพราะฉะนั้นก็ต้องดูนะคะนะเออว่าแบบคุณทั้งคู่เนี่ยอยากจะลงเอยแบบไหนแค่นั้นเองนะเราไปต่อการสำหรับคนมีคู่นะคะชาวราศีกรกฎนะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคู่นะคะในปักหลังนี้จะเป็นยังไงเนาะไปดูกัน ขอดูความรู้สึกของชาวราศีกรกฎที่มีให้กับคู่เนี่ยค่ะในปักหลังว่าคุณรู้สึกยังไงกับคู่เนาะ หกไม้ก็จริงจังชัดเจนนะค่อนข้าง official นะคะตรงนี้เนาะคือคนนี้แหละคือคนที่ <laughs> เรารู้สึกว่าใช่นะคะมาตลอดเนาะ แต่ปักนี้นะคะไพ่ขึ้น Death กับ Tower มีปัญหาบางอย่างเข้ามานะแบบปุบปับกระทันหันในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะที่มีโอกาสที่จะทำให้คุณกับเขาเนี่ยมีการทะเลาะกันนะมีความไม่เข้าใจกันนะคะมีปัญหาเกิดขึ้นนะในความสัมพันธ์นี้นะคะ เอ่อ บางทีอาจจะเป็นในเรื่องของการที่คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ก็ได้ แล้วเขาอาจจะเกิดอาการหึงหวงนะคะ ในความสัมพันธ์นี้เนาะ แล้วทำให้เกิดการทะเลาะกันนะคะ บางคู่มีคนอื่นเข้ามาแทรกในความสัมพันธ์นี้ แล้วทำให้คุณกับเขามีปัญหากัน มีความไม่เข้าใจกันนะคะนะ ได้ตรงนี้เนาะอืมซึ่งจริงๆความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ในปักนี้นะคะ แอนรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีโอกาสที่จะมีการตัดสินใจนะคะ ในการ ห่างกันสักพักหนึ่งนะ อาจจะมีการห่างกัน อาจจะมีการไม่คุยกันนะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วพอคุณทั้งคู่ห่างกันแล้วไม่คุยกันน่ะ คือมันก็จะ อดไม่ไหวนะคะ ในความคิดถึงที่มันเกิดขึ้นนะ ระหว่างคุณและเขานะคะ คือความสัมพันธ์นี้บอกเลยว่า move on ไม่ได้ เนี่ยไพ่ขึ้น Wheel of Fortune กับหกถ้วย คือทะเลาะกันให้ตาย ทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ตาม ปักนี้เดี๋ยวก็ต้องกลับมาคืนดีกัน ไพ่หกดาบกลับหัวนะคะคือจริงๆแอนไม่ค่อยอ่านกลับหัวเนาะ แต่ว่าคือมันออกมานะคะ ค่อนข้างสอดคล้องกับ Wheel of Fortune แล้วก็ไพ่หกถ้วยนะ คือต่อให้คุณจะทะเลาะกัน ต่อให้คุณจะไม่เข้าใจกัน ต่อให้คุณจะห่างกันนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ อืม ไม่ว่ายังไงก็ตาม ต่อให้มันจะห่างกัน ต่อให้อยากจะจบ บางคนบางคู่ ไปเปิดคุยกับลองคุยกับคนอื่นด้วยนะคะ ตรงนี้เนาะ แต่มันไม่สามารถ move ไปจากความสัมพันธ์นี้ได้หรอกนะคะ ท้ายที่สุดแล้วคือ คือมันเป็นไพ่คู่อะค่ะ นะหกถ้วยเป็นคู่กันมาจากอดีตชาติ ท้ายที่สุดก็ต้องกลับมาเจอกันนะ กลับมาคบกันนะคะ กลับมาแสดงความรู้สึก กลับมาแสดงความรักที่มีให้แก่กันและกันให้ได้รู้ เพราะว่าต่างฝ่ายต้องบอกเลยว่าต่างยังโหยหาความสัมพันธ์นี้ มันเป็นการห่างกันแค่ชั่วคราวจริงๆ ในความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ เพราะไพ่ This could be the one ขึ้นมา ท้ายที่สุดเราไม่มีใครที่เหมือนคนนี้ที่เราคบที่เราคุยกันมานะคะ เพราะฉะนั้นคือต่อให้ความสัมพันธ์นี้มันจะมีปัญหากันมากแค่ไหน มี separation เกิดขึ้นในบางคู่ มีการห่างกันเกิดขึ้นในบางคู่ แต่ท้ายที่สุดแล้วไพ่ this, this could be the one เนี่ย ขึ้นมา confirm ในความเป็นหกถ้วยนะคะ ตรงนี้เนาะกับ Wheel of Fortune ว่าคุณคู่กัน ยังไงก็ห่างกันไปไม่ได้หรอก เออห่างกันไปเดี๋ยวก็กลับมานะคะ แค่นั้นเองนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะ คนมีคู่นะคะ ก็จบไปแล้วเนาะขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามนะคะ อาจจะตรงไม่ตรงหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้อย่าไปซีเรียสนะ ถือว่ามาดูกันสนุกสนุกก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย